วันนี้มาเที่ยวบ้านโป่งที่จังหวัดราชบุรี มาที่ร้านหม่าล่าเฮาส์ เขาบอกว่าเป็นร้านเดียวในบ้านโป่ง ที่เราสามารถเลือกเมนูอาหารทานได้อย่างที่เราต้องการ มีหลากหลายมากมายเลย ต่อจากนั้นเราก็ไปให้เขาชั่งน้ำหนัก และเขาก็จะไปปรุงให้เรา น้ำซุปเขาน่าจะเด็ดมาก นี่คือเมนูที่มีในร้านของเขามีมากมายหลากหลาย ที่เราขออนุญาตจากทางร้านแล้วนะคะ เราถึงสามารถนำมาให้ดูได้ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้าน นี่คือหม่าล่าชามโตจากวัสดุที่เราเลือกสรรมา น่าทานแค่ไหนดูซิมีอะไรบ้าง จากนั้นเราสามารถเลือกความเผ็ดได้ด้วยว่าจะเอาเผ็ดน้อย เผ็ดกลางหรือเผ็ดมาก ได้ลองสั่งเกี๊ยวซ่ามาเพิ่มอีกหนึ่งเมนู หน้าตาน่าทานดีมากเลย ยังมีเครื่องดื่มในร้านให้เลือกอีกมากมาย ทุกคนลองมาชิมกันดูนะคะ พอเสร็จจากร้านหม่าล่าเฮาส์เราก็มาต่อกันที่คาเฟ่ คาเฟ่ริมน้ำชื่อว่า sop Cafe ซึ่งเขาบอกว่ามีบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวพากันเข้าไปดูตรงนี้นะคะ นี่เรากำลังเดินลงไปบรรยากาศที่นี่มีทั้งภายนอกนะคะ เรียกว่า outdoor อยู่ริมน้ำ มีเก้าอี้โต๊ะนั่งให้ชิลๆ จากนั้นก็จะมีด้านในที่เป็น air condition แต่สามารถที่จะมองเห็นภายนอกได้เพราะมีกระจกล้อมรอบ นี่คือบรรยากาศภายในของร้าน โปร่งโล่งสบายขนมเค้กก็มีมากมายหลากหลายรสชาติให้เลือกดูสิหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลย โอ้โห ใครมาแล้วไม่ลองไม่ได้แล้ว ต้องชิมกันสักหน่อย นี่เป็นบรรยากาศริมน้ำนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้สุดลูกหูลูกตาเลย จบคลิปในวันนี้แล้ว ขอขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณค่ะ